ที่บ้านของเราวันนี้มีผัก ข้าวสาร ถั่วแดง ทำยังไงดีนะ รู้แล้วล่ะ เราไปหาภารกิจให้เด็กๆทำกันดีกว่า ครูรัฐอยากรู้จังเลย เด็กๆจะตื่นเต้นกับครูรัฐไหมคะ ตามครูรัฐมาค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะครูปุ๋ย
สวัสดีค่ะครูรัฐ
สวัสดีค่ะเด็
เด็กๆ
กๆ
เอ๊ะวันนี้ครูรัฐนำสิ่งของอะไรมาด้วยอะคะ
ค่ะวันนี้ก็มีมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะ อันนี้ข้าวสารค่ะ ส่วนอันนี้ถั่วแดงค่ะ แล้วนี่เด็กๆรู้จักไหมคะ เชือกค่ะ
เอาแล้ววันนี้เราจะไปทำภารกิจอะไรกันนะคะ
นั่นสิคะ ต้องตามไปดูสนใจไหมคะ
สนใจค่ะอยากรู้แล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไป
ตรงนี้แหละนะอุ้ย
หกหมดเลยอะ
ทำยังไงดี
มือไง
ไม่ได้นะ ช่วงนี้โควิดกำลังมาแรงเลยมันอันตรายมากๆเลย
ทำไมอะ
แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ ไม่ทำยังไงดีอ่ะ นั่นไงตัวช่วย
เด็กๆลองช่วยกันคิดดูนะคะว่า เราจะสามารถแยกได้ด้วยวิธีใดบ้าง